หนุ่มน็อตน้องชายเพิ่งจะเคลียร์เรื่องสาวๆไม่ทันไรจ้ะก็ถึงคิวของหนุ่มน็อตพี่ชายซะแล้วพอล่าสุด Chompoo Araya ยอมรับว่ามีแซวหนุ่มน็อตถึงข่าวที่ว่าควงสาวไปเที่ยวผับดังย่านเอกมัยจริงค่ะแต่ว่าแค่แซวเล่นๆนะคะเพราะความจริงเขาบอกว่าไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ
ก็คุยนิดหน่อยก็พอดีเมื่อวานกันนั่นแหละเขาเขาไปพารากอนก็เลยเจอกันก็เลยถามเลยนะ ก็เลยถามเลยก็ก็ไม่เชิงถามหรอกก็เล่าให้ฟังว่ามีข่าวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไปชมทราบว่าเขาไปเพราะจริงๆคือเจ้าของงานก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันหมดแต่ว่าชมไม่ได้ไปเพราะว่าชม คือตื่นเช้าไงแล้วก็มีงานดึกอะไรเงี้ย ใช่ก็ก็มีผู้หญิงก็มีเพื่อนมีทั้งเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายก็ปกติอะค่ะอืม ก็เพื่อนเขาก็เขาก็เอ่ยชื่อมาว่าเป็นคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้จักก็ไม่ได้อะไรแต่ไม่ได้ติดใจอยู่แล้วคือชมแบบคือจะไปไหนก็ได้ไงกับผู้หญิงกับผู้ชายก็ได้คือถ้ามานั่งแบบ เอ้ยเธอไปไหนก็ได้ก็ใครมาอะไรอย่างเงี้ยคือชมว่ามันก็คงไม่รอดอ่ะ
มานะครับจบเรื่องชีวิตจริงไปแล้วมาชีวิตในละครกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าละครเรื่องรหัสทรชนสาวชมพู่นี่ต้องยอมเล่นเลิฟซีนครับปากประกบปากกับเคนธีรเดชทีเดียวงานนี้เจ้าตัวก็ยืนยันว่าภาพที่สมจริงแบบนี้เนี่ยทำเพื่องานครับไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ครับ
มันคงเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะชมว่ามันเป็นอารมณ์ของเรื่องอะค่ะคือเรื่องมันก็แบบ มันก็ค่อนข้างจะดุเดือดอะอืมชมว่าเพราะฉะนั้นแบบ ก็คือคงเป็นความตั้งใจของเขาว่าเวลาบูก็บูให้มันสุดแล้วก็เวลาแบบกุกกิ๊กก็ก็คือเอาให้มันสุดไปเลยอะไรเงี้ย ชมก็ไม่เคยเห็นว่าเป็นนโยบายอะไรแบบนี้ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ ไม่หรอกค่ะแต่ก็คือของชมก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็โตแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เออเออมันคือการแสดงก็คือคือถ้าเป็นเป็นทีมที่ชม happy เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นทีมงานที่เราโอเคบทที่เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันแบบ คือเล่นแล้วคนดู entertain อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเขาก็บอกว่า คือมันก็ไม่ใช่ภาพที่น่าดูแต่ก็เข้าใจไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้ามจริงๆเขาก็เขาก็ค่อนจริงๆชมว่าเขาชอบนะให้ชมเล่นกับพี่เคนอะไรเงี้ยเอออย่างแบบพอปิดเรื่องนี้ก็แบบเมื่อไหร่จะมีละครกับพี่เคนอีกงี้ว่า
แหม จีบอกว่าอยากให้เล่นคู่กับหนุ่มเคนเพราะว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่าล่ะคะแต่ที่รู้สาวชมแง้มว่าถ้าได้ดูละครดอกส้มสีทองรับรองว่าจะอึ้งกว่านี้แน่นอนและในงาน